ไป ก็สวัสดีทุกท่านนะครับถือว่าเป็นคู่ที่สามอีกแล้ว นะครับในการไลฟ์สดของเราครับ เอาเราดูคู่ป๋าหมานสะพานแพงกับเจ้าโอเหมือนเดิมครับ จะเจอกันกับเทพโยแล้วก็ เสียเตี้ยพระรามสาม เหลี่ยมนี้มีอยู่ว่าเสิร์ฟแปร ข้ามหัวข้ามแปรแลกข้ามระหว่างป๋าเตี้ยพระรามสาม เจอเจอกันกับป๋าหมานสะพานแพงครับขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ของนัดไก่แจ้สาทรด้วยนะครับ สิบสองแต้มครับคือเส้นชัยที่กำหนดไว้ในข้างต้น ป๋าหมานสะพานแพงครับ ขานอกเต็มครับเหลี่ยมนี้ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับไลฟ์สดผ่านเพจ บางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมนอลเลจครับเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับแผ่นเพจนี้ แต้มอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เกมเสิร์ฟ ทักทายจังหวะแรกด้วยการเสิร์ฟติดเน็ตครับ แต้มอยู่ที่ศูนย์เท่า ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ นี่ฮะป๋าหมาน เปิดครับจังหวะนี้ เสียเทียบพลังสามเอาเลยครับ ขยับทิศทางด้วยการแปรฮะป๋าหมานครับ ป๋าหมานก็ไม่ใช่ว่าหัวธรรมชาตินะครับ ป๋าเตี้ยก็ไม่ใช่ข้ามหัวด้วยธรรมชาตินะครับ
ไปหาผู้สาวมื้อแลง
จังหวะนี้ครับ ขยับด้วยซ้ายแล้วฮะจังหวะของเจ้าโอ ทิมไปแล้วครับป๋าหมานสะพานแพง เปิดมาฉากแรกนี่ป๋าหมานสะพานแพงกุมความได้เปรียบนะครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ จังหวะนี้ครับ ใครเป็น เอฟ ซี เทพโยแล้วก็เสียเทพพระรามสามฝากกดติดตามได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้ <laughs> สวัสดีคุณทรงชัยด้วยครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ อืมป๋าหมานสะพานแพงครับ อุ้ยจังหวะนี้ฮะ ตัดสินใจเฉือนจังหวะนิดเดียวครับ โดนหัวของป๋าเตี้ยพระรามสามครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับห่างกันที่หนึ่งแต้มเหมือนเช่นเคย ยกด้วยซ้ายครับ สะพานแพงแล้วครับ โอ้โห ทิมตรงฝั่งซ้ายสุดครับของป๋าเตี้ยพระรามสามเลยจังหวะนี้ ถือว่าฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ามาตรฐานครับสำหรับวันนี้ของสะพานแพงเดินสาย จังหวะนี้ครับ เอาละครับเจ้าโยครับ ขวาสุดบ้างครับจังหวะนี้ โยขั้นเทพหรือเทพโยเนี่ยเจ้าตัวไม่ถนัดยืนคู่นะครับ นะฮะ ไม่ถนัดยืนคู่นะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อศูนย์ครับ เปิดด้วยซ้ายครับ เสียเตี้ย อยู่ที่เจ้าโอเลยครับจังหวะนี้ ทิ่มไปอีกแล้วโอ้โห จังหวะนี้ครับ อืม แต้มอยู่ที่ศูนย์ต่อสามครับ ป๋าหมานโอ้ยจังหวะนี้ครับเจ้าโย อืม สวัสดีคุณสมคิด ลายเล่ด้วยครับทองหล่อ ชิงเท่าใดน้องเทพอายุคนเก่า เหลี่ยมนี้มีอยู่ว่าเสิร์ฟแปรแลกข้ามครับแลกเสิร์ฟแลกข้ามระหว่างป๋าเตี้ยพระรามสามเจอเจอกันกับป๋าหมานสะพานแพง ค่ายของสะพานแพงเดินสายครับยืนคู่กับ เจ้าโอสะพานแพงครับนะฮะเป็นตัวยกหลักในวันนี้ แลกข้ามหัวข้ามแปรครับสิบสองแต้มคือเส้นชัยที่กำหนดไว้นะครับ ชิงกันในราคาฝั่งละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ แต้มตอนนี้ห่างกันที่สามแต้มเลยครับสามต่อศูนย์ ป๋าเตี้ย เจ้าโอครับมองทันเลยจังหวะนี้ทิ่มไปแล้วครับซ้ายสุด โอ้โห อือหือสวัสดีคุณสุภชัย ด้วยนะครับป๋าเตี้ยบอกว่าบอทันได้มงลูกยกอยู่ <laughs> ป๋าเตี้ยครับ ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยป๋าเตี้ยพระรามสามก็ไม่ใช่ เป็นตะกร้อจังหวะ ข้ามด้วยหัวแปรนะครับ ก็พอๆกันกับป๋าหมานแหละครับอยู่ที่ตัวยกแล้วครับ นะฮะ อยู่ที่บาร์เทนเดอร์ทั้งสองคนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าโอสะพานแพงแล้วก็ เจ้าโยกันเทพครับว่าจะ สร้างรายละเอียดให้ตัวทำได้ดีเท่าขนาดไหนครับ ต้องอยู่ที่ตัวยกแล้วครับดูครับป๋าหมานสะพานแพง จังหวะนี้ <laughs> ป๋าเตี้ยดึงครับดึงเทพโยลงไปยกทำไม สวัสดีอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับคุณเทวันจอมไปศรีครับสวัสดีบรรดาแฟนเพจทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเรานะฮะ ห่างเยอะเลยครับ นี่ฮะเจ้าโอฮะ โอ้ยจังหวะนี้ เจ้าโอครับ ทิ่มไปแล้วแหละครับจังหวะนี้ เทพโยไม่ใช่ตัวยกนะเทพผิดฟอร์มครับแอดคุณธนา ก็ประมาณนี้เลยครับเทพโยเจ้าตัวไม่ถนัดยืนคู่นะครับเจ้าตัวถนัด เชิงเดี่ยวนะครับเป็นตะกร้อเวทเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวแปรข้ามฟรีก็ถือว่าใช้ได้นะครับเทพโยมีเกมเสิร์ฟที่ถือว่ายี่สิบแปดมิตินะครับ หกศูนย์เลยครับห่างเยอะเลย อืมจังหวะนี้ฮะโอ้เจ้าเกมเก็บของเจ้าโอสะพานแพง อือหือ จังหวะนี้ครับป๋าเตี้ย นี่ฮะจะมีทั้งซ้ายทั้งขวาครับเจ้าโอ อือหือ โยกันเทพครับ นี่ฮะจังหวะนี้ครับ ตอนแรกๆเนี่ยนึกว่า โยขั้นเทพจะดีกว่าเจ้าโอสะพานแพงครับ เตะไปเตะมาเนี่ยถือว่าเป็นรองเกมรับของโอสะพานแพงเลยครับ โยกันเทพ นี่ฮะ อูนิ่งมากครับเจ้าโอ เรียบร้อยแล้วครับจังหวะของเจ้าโอสะพานแพงจังหวะนี้ อืมลงตัวครับ โดยเฉพาะเกมรับของเจ้าโอสะพานแพงวันนี้ แปดศูนย์ครับจะได้แต้มหรือเปล่าเอ่ย อืม โอ้โห เกมรับวันนี้
อย่าให้เสียเสียเสือแล้วขวาขวาแก้มเนี่ย
ชายคิดโคตรกลิกลกาฬสินธุ์ขอบคุณครับที่เข้ามาดูในการไลฟ์สดของเรานะฮะ นี่แหละครับรายละเอียดของเจ้าโยนี่ไปไหนหมด นะครับวันนี้ก็ สภาพไม่มีเลยนะครับนะฮะ แปด ต่อศูนย์เลยครับห่างกันที่แปดแต้มเลยครับ อืม ขอบคุณทุกท่านที่ชมไลฟ์สดผ่านเพจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับ ศูนย์ต่อแปดครับตีไข่แตกได้หรือไม่เกมนี้ นี่ฮะ มันก็พอตักได้นะครับจังหวะมันไม่มาครับดูฮะ จังหวะของเจ้าโอนี่ถือว่าอิสระในเกมยกเกมรับเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห ถึงกับมือเท้าสะเอวเลยครับ โอ้จะทำยังไงล่ะครับเกมรับอย่างนี้ฮะ เปิดด้วยซ้ายครับ อืม
มาได้มาได้อยู่ดอก
เกมทำของป๋าเตี้ยพระรามสามก็ถือว่า
เจ้ายกมาเขาเองเจ้าเขา
กดดันไม่ได้นะครับ หรือเป็นเพราะเกมรับของเจ้าโอดีฮะวันนี้
เราเขามาได้เราปะเจียพลิกล็อกไว้เราเมื่อกี้ออกออกออก
อืม
เกี่ยวเกี่ยวไปต้องเขาไป
เอาละครับ
เกี่ยวเกี่ยว
นี่แหละครับประจำหวะครับ
ขอลูกเดียวเช้า
<laughs> ตีไข่แตกตีไข่แตกได้ที่หนึ่งแต้มครับหนึ่งต่อแปด จังหวะนี้ครับ นี่ฮะ โยคันเทพ เอาเลยครับป๋าหมานสะพานแพงสวนมา ขอทิมอีกรอบหนึ่งครับ
ไม่เคยยกตะกร้อแค่นั้นนะครับ
จังหวะของโทษเทพโยครับ หลุดไปได้ได้ครับได้เฉยเลยนะจังหวะนี้ สองต่อ เอาละครับ
ป๋าเสือผ่านไปเรื่อยๆเด้อ
ห่างเยอะครับจังหวะนี้ เอาละครับ ป๋าหมานสะพานแพงครับต้องแก้ไขครับจังหวะนี้ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดไหมเอ่ยส่งบอกผมด้วยนะครับ เราจะไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official ครับ โดยแฮมนรจุดครับเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม เป็นตะกร้อเชิงสายเถื่อนครับชิงเงินรางวัลครับนะฮะ ถือว่าเป็นคู่ที่สามที่เราไลฟ์สดนะครับคู่นี้ เบอร์สิบครับคือเจ้าโอครับ ควงคู่กับนายห้างใหญ่ครับค่ายของสะพานแพงป๋าหมานสะพานแพง เจอเจอกันกับป๋าเตี้ยพระรามสามและเจ้าโยคันเทพครับ เหลี่ยมมีอยู่ว่าเสิร์ฟแปรและข้ามหัวข้ามแปรครับกับป๋าเตี้ยพระรามสาม เอาเจ้าโอมองทันนะ จังหวะนี้ ทิ่มไปแล้วครับ จังหวะ ของโยขั้นเทพ แอมน้อยน่าจะยกดีกว่า พี่โยนะครับพี่แจ้พูดไว้ <laughs> สวัสดีคุณโจดี้ฮีโร่ด้วยนะครับ ขอนแก่นมีพายุโควิดแรงมากชัดเจนราคาต่อรองครับขอบคุณ คุณเทวันจอมไพศรีด้วยนะครับ เอาละครับกลับมาสู่เกมครับเกมระหว่าง ป๋าหมานสะพานแพงแรกข้ามกับป๋าเตี้ย ข้ามหัวข้ามแปรครับไม่สวนหัวลูกแรก จังหวะนี้ครับต้องมาครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อแปดครับห่างกันที่สามแต้ม อืมจังหวะนี้ เอาละครับป๋าหมานสะพานแพง <laughs> โอ้โหจังหวะนี้ แต้มขยับขึ้นมาอีกแล้วครับหกต่อแปดครับห่างกันที่สองแต้ม ป๋าหมาน เปิดด้วยซ้ายครับ ยกด้วยซ้ายเอ้า โอ้โหเกี่ยวด้วยซ้ายถือว่าแน่นครับ ป๋าหมาน โอ้โหเทพโย โอ้ยเทพโยวันนี้ โอ้ นี่ครับบุตรสาวครับบุตรสาวของป๋าเตี้ยพระรามสามครับ เอาโวยวายครับ เอาโวยวายแล้วอ้าวอ้าวนี่ <laughs> เอาละครับคือไฮไลท์นะฮะ แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อหกครับห่างกันที่สองแต้มเช่นเคย โยกันเทพ นี่ครับเปิดได้แล้วครับ ควบคุมจังหวะห่างเยอะโอ้โหจังหวะนี้ เอากาแฟให้กินหน่อยพี่ <laughs> ขอบคุณนะครับคุณขอบคุณ สันดอนสายสวัสดีคุณโสพร เทพจะง่วงเอาสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเราครับ อืม ป๋าหมานครับคู่นี้มีราคานะครับขานอกตึมเลย อืมเจ้าโอ ตวัดด้วยซ้ายทิ่มไปแล้วเจ้าเจ้าโยเอ้าจังหวะนี้ โอ้ย ป๋าหมานสะพานแพงครับ ลูกนี้ โยคันเทพ <laughs> โอ้ย จังหวะนี้ครับคำว่าเทพไปไหนเอ่ย โอ้ย <laughs> สวัสดีคุณโกทีนะครับเกมรับเป็นศูนย์ขอบคุณครับนะฮะที่เข้ามาทักทายในบรรดาแฟนเพจของบางกอกตะกร้อ Official ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ทุกท่านด้วยนะครับ
นี่ไม่เล่นการพนันครับ
<laughs> แต้มอยู่ที่แปดต่อหกครับ อืมจังหวะนี้ ป๋าเตี้ย เอาแล้วครับ มองทันแล้วครับ จังหวะนี้ ขอเคลื่อนที่ นี่ฮะจังหวะโด่งมาอย่างนี้ครับเทพโย จังหวะสุดท้ายของป๋าหมานสะพานแพงเนี่ยทุกอย่างทิ่มไปทางฝั่งฝั่งขวาสุดของเทพโยครับ ถือว่าทำการบ้านมาดีครับ เกมทำของป๋าหมานสะพานแพงคนนี้ ห้าสิบอัพครับ อาวุโสโอเคครับ เก้าต่อหก สวัสดีคุณแทน แทททูด้วยนะครับสวัสดี คุณเบียร์ซ่าด้วยนะครับ ธีรยุทธ์นะเทพกำลังงง <laughs> ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดครับ จังหวะนี้เอาเลยครับป๋าเตี้ย โอ้โหจังหวะนี้ครับ จังหวะของป๋าเตี้ยพระรามสามเนี่ย คือตัวรับควบคุมไม่ได้ควบคุมจังหวะไม่ได้ครับก็เป็นเรื่องยากแหละครับ อยู่ที่เทพโยเลยครับว่าจะควบคุมจังหวะได้หรือไม่ เทพโยครับ อืม เอาละครับเจ้าโอ เคลื่อนที่พร้อมหมดแล้วละครับ อืมขวาสุด โอ้โหจังหวะนี้ <laughs> ดูครับ ดูแอดมินไก่แจ้ ดูอีกแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ น้ำเก๊กฮวยอร่อยไหมพี่
มันก็สดชื่นนิด
อ๋อน้ำเก๊กฮวยนะครับมีเตะแพงนะครับน้ำเก๊กฮวยที่นี่ ครับครับสุดยอดแล้วครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อเก้าครับป๋าเตี้ยพระรามสามและเทพโยได้หกแต้ม อืมเทพโยครับ เอาแล้วครับ อืม สุดยอดครับจังหวะนี้ เทพโยเนี่ยสติสตังไปไหนเอ่ย <laughs> จังหวะของเทพโยยังไม่มาหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ให้แซมยกยังกินสวัสดีเสี่ยต้อยอ่อนพุทธาด้วยนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับ อืม จังหวะนี้ครับเอาอ่านทางได้ครับ ตามทัน อยู่ที่เทพแล้วครับจังหวะนี้ ล้นอีกแล้ว สุดท้ายเป็นยังไงเอ้า จังหวะนี้ โอ้โหเกี่ยวด้วยขวาเลยครับ ซ้ายสุด ห่างเยอะครับ อืม ขอเบิ้ลจังหวะครับป๋าหมันสะพานแพงซ้ายสุด เจ้าโย ล้นอีกแล้ว ขอคืนทิ่มไปแล้วครับโอ้ย ฮาเวสันติโลโก โอ้ย กาแฟคาเฟอีนคงไม่พอแล้วครับวันนี้ อืม โอ้ เอาเลยครับ คอฟฟี่เมทลาเต้คาปูชิโน่ไม่พอแล้วครับ <laughs>
แสดงว่าง่วงใช่ไหมแอดมิน
ไม่รู้ฮะ ต้องกินให้เยอะครับ
กาแฟต้องง่วงแน่นอนนะกาแฟเนี่ย
ลาเต้คอฟฟี่เมท คาปูชิโน่อะไรก็ไม่เหลือแล้วครับต้อง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณสิบขวด นะฮะถึงจะเอาอยู่ครับเอากลับมาสู่เกมครับ ทิมไปแล้วครับเอ้าเกมรับดีเหลือเกินครับเจ้าโอสะพานแพง อือ <laughs> โอ้โหต้องยอมครับจังหวะนี้ ยอมแล้วจ้า ต้องใช้คำนี้เลยครับวันนี้ อืมเหลือแต้มสุดท้ายเลยครับ เกมหรือไม่เกมเอ่ย อืม เหลี่ยมนี้ครับ เหลี่ยมนี้ฮะ โอ้โห อืมเจ้าโอครับอ่างทิศทางตะกร้อได้เลยฮะ เจ้าโยหลังเท้างัด งัดแล้วงัดอีกฮะ จังหวะนี้ เอ้า แลกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเจ้าโย โอ้โห อือหือจังหวะสุดท้าย เอาไปเอามาป๋าหมานสะพานแพงนี่ มีความคล่องตัวยิ่งกว่าป๋าเตี้ยพระรามสามครับเกมหรือไม่เกมครับ สิบเอ็ดต่อหก นิ่งมากครับเจ้าโอสะพานแพง เฉือนนิดเดียวครับเรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วครับ อืมป๋าหมันสะพานแพงควงคู่กับเจ้าโอ ชนะด้วยสกอร์สิบสองต่อหกชนะทางด้านเทพโยและป๋าเตี้ยพระรามสาม ด้วยสกอร์สิบสองต่อหก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเราด้วยนะครับ เอาละครับ คู่นี้ ท็อปจันเหลี่ยมไหนท็อปจัน ท็อปจันเหลี่ยมไหน รอสักครู่ ท็อปจันจะลงไม่เอ่ย ท็อปจันต่อใครสองหนึ่ง
ไอ้ยังวะ นี่แม่ที่เมื่อกี้ไหมค่ายเมื่อกี้น่ะ
ป๋าหมานสะพานแพง
อ่าค่ายสองแท่งสองคน
สองคน
อ่าบอลเป็นบอลป๋าหมานเนี่ยโตยกป๋าหมานครับด้วยหน่อย
มอสเจ้ามอส มอสกับ มอสกับเจ้าโอสะพานแพงใช่ไหมต่อไป เราน่าจะได้ดูฟอร์มของเจ้าท็อปจันอีกสักครั้งนะครับ รอสักครู่ครับกดติดตามไว้เลย เราจะไลฟ์สดให้ดูฟอร์มของท็อปจันต่อ สองหนึ่ง มอสสะพานแพงควงคู่กับเจ้าโอสะพานแพงที่เคยแพ้เจ้านวิน เค บี พี มาแล้ว นะครับเกมนี้ เจ้าท็อปจันขันอาสาต่อ สองหนึ่ง ครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรี รอสักครู่ฮะ ตัดคลิปไว้ก่อนครับเราน่าจะได้ดูฟอร์มล่าสุดของเจ้าท็อปจันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ